สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พบกับผมนักตกปลาพาแซบ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่อมอีปูนาครับผม สูตรไทสารคามพี่น้อง เป็นปูนาหน้าแล้งพุ้นล่ะครับผม แต่ว่าผมแช่ฟรีซไว้เนาะ นี่เพิ่งสิเอาออกมาเฮ็ด มีแต่ต้มมันๆ เด้ครับนี่ หลังจากผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปสิเฮ็ดจั่งใดก็รอชมครับผม แล้วก็มีผักที่ขาดบ่ได้คือผักชีลาว ต้นหอม ผักอีตู่ครับผมนี่ ผักที่เฮาสิใส่ อันที่จริงมันต้องมีผักแก่นขมนำจั่งสิเด็ดครับผม แต่มันหาบ่ได้เนาะ มีลูกโดด เดี๋ยวเฮาทำการจัดการปูก่อนครับ ผมก็ต้องเอาปูมาแกะเอาเนื้อมันครับนี่ บ่แม่นแกะเอาเนื้อดอก สิแกะเอามันมัน ส่วนนี่ทางหน้าเอิกนี่ผมก็จะเอาไปใส่ครกตำนี่ ผมก็จะใส่ช้อนจิ้ม ปูมันก็บ่แม่นปูสดนะครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่ เฮาก็แกะเอาไปเรื่อยๆ ครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงทำการแกะครับผม ส่วนหน้าเอิกมัน ส่วนขามันก็ ผมก็สิเอาลงครกครับ เพื่อตำอีกทีหนึ่ง มันก็แกะใส่ถ้วยไว้ครับ ตามภาพนี่เลยครับผม นี่หลังจากแกะเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนหน้าเอิก ส่วนเนื้อปูก็สิอยู่ในครก นี่มันผมแกะใส่ถ้วยได้ก็ประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการตำครับผม นี่ ตำจนละเอียดพุ้นละครับ ตำเข้าไป เนี่ยครับ จนละเอียดขนาดนี้เลยครับ นี่ หลังจากตำเสร็จ ผมก็จะเติมน้ำลงไปครับผม เติมน้ำเพื่อสิไปกลั่นกรองเอาเป็นน้ำปูนะครับผม สิมีความเข้มข้นมันมากเลยครับผมนี่ บางคนก็สงสัย เอ๊ะ ปูหน้าฝนมันมันอยู่บ่ อันจริงเป็นปูหน้าแล้งพุ้นล่ะครับ นี่ครับ เราก็ทำการกรองเอาน้ำปูครับผม ใส่กระซ้อนนี่ครับผม มากรองสูตรไทสารคามเด้นี่พี่น้อง พ่อแม่เฮ็ดให้กินมาแต่น้อยพุ้นครับ เฮ็ดประมาณนี้แหละครับผม กรองเอาจนน้ำแห้งพุ้นล่ะครับ เติมน้ำอีกจักหน่อยก็ได้ครับผม เพราะมันเนื้อมันยังตกค้างอยู่ หยอดน้ำอีกนิดนึงครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับ เฮาก็ได้แล้วก็ใส่ตำพริกตำกระเทียมใส่ โรยด้วยลูกโดด อันนี้ผมปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อครับ นี่ ผมก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลา ผงชูรส รสดี หยังก็ว่าไปครับ โรยลูกโดด เอาไปค้างไฟบัดนี้ครับผม ผักเฮาก็พร้อมแล้ว เนี่ย พอโดนความร้อนเข้าไปเบิ่งครับผม ปานไข่ครับผม <laughs> มันบ่แม่นไข่นะครับ นี่คือมันปูล้วนๆ ครับ เข้มข้นแฮงครับ เดี๋ยวพี่น้อง ผักเฮาก็ใส่ พอใส่ผักแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ง่ายๆ ครับผมนี่ เบิ่งความมันของเขาครับ เอ้ย ปานขั่วไข่ มีแต่มันปูล้วนๆ ครับ มันอีหลีครับผม ปูหน้าแล้ง ใส่ผักลงไปแล้วครับผมนี่ เป็นไงพี่น้อง โอ้ย หอมห่วยๆ บาดนี้ หอมผักชีลาว ผักอีตู่ มามาพี่น้อง เอาถ้วยเอาจานมาครับผม มาแซ่บ มากินกับนักตกปลา พร้อมเสิร์ฟแล้วครับบัดนี้ มาเด้อครับ